สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะนักเขียนสื่อสารด้วยตัวอักษรจิตรกรสื่อสารด้วยรูปภาพนะคะแต่สำหรับแขกรับเชิญของศิลป์สโมสรในวันนี้ค่ะใช้วิธีการในการก่อร่างตัวอักษรขึ้นมาเป็นรูปภาพนะคะซึ่งวิธีนี้ค่ะเราเรียกว่าวรรณรูปนะคะศิลป์สโมสรวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าเอ๊ะวรรณรูปคืออะไรนะคะแล้วเจตนาของผู้สร้างสรรค์งานนี้เพื่ออะไรค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่กับเจ้าของนามปากกาทยาลุนะคะอาจารย์เจริญกุลสุวรรณสวัสดีค่ะอาจารย์คะอาขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้เป็นเกียรติมากอาจารย์เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามมาถึงกรุงเทพแต่เช้าเพื่อที่จะมาร่วมรายการศิลป์สโมสรขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นนะคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นแล้วก็คุ้นเคยแล้วนะคะกับในสติกเกอร์ที่เขียนคำว่าอย่าเห็นแก่ตัวซึ่งอันนี้เนี่ยนานมากๆแล้วนะคะอาจเพิ่งทราบว่าศิลปะแบบนี้เนี่ยเรียกว่าวรรณรูปวรรณรูปนี่คืออะไรคะ
ครับ ก็เป็นที่สนใจของผู้คน
ค่ะ
มาหลายสิบปีนะฮะ
นานมากแล้วนะคะ
อย่าเห็นแก่ตัวเนี่ยจริงๆภาพนี้ผมสร้างสรรค์ขึ้นมาในปีพ.ศ. 2518
30 กว่าปีแล้วนะคะ
30 กว่าปี37 38 ปีได้นะครับ
ค่ะ
คำว่าวรรณรูปอันนี้เป็นเรายืมมาจากภาษาต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะมาพูดอธิบายกันเป็นภาษาไทยง่ายๆแบบเด็กๆก็ฟังได้ก็คือ วรรณะหมายถึงตัวหนังสือ
ค่ะ
การเอาตัวหนังสือมาร้อยเรียงมาจัดวางด้วยเชิงชั้นของศิลปะ
ค่ะ
ให้เป็นรูป หรือพูดอีกความหมายหนึ่งก็คือรูปที่เกิดจาก
อืม
การเอาตัวอักษร มาสร้างเป็นรูป
ค่ะ
นี่คือวรรณรูป
ครั้งแรกเลยที่เริ่มต้นนะคะสร้างสรรค์ด้วยใช้วิธีการแบบนี้นะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากไหนหรือทำไมถึงแบบใช้วิธีการนี้เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะนักเขียนก็ใช้วิธีใช้ตัวอักษรนะคะสื่อสารจิตรกรแน่นอนก็ใช้เป็นรูปวาดแต่นี้ใช้สองเทคนิค ร่วมกัน
ครับ อันนี้เป็น สองอย่างรวมกันอย่างที่ว่านะฮะ
ค่ะ
คือเป็นทั้งวรรณกรรม นะฮะเป็นทั้งศิลปกรรม
อืม
เอาสองอย่างมารวมกันคนที่จะทำงานนี้หรือศิลปะแนวนี้ได้อะก็จะต้องมีสองอย่าง นะฮะอย่างน้อยๆ
อืมก็คือต้องวาดรูปได้ด้วย
ต้องเรียนวาดรูปมาก่อนนะฮะผมก็พอได้เรียนมามั่งนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เดินผ่านๆอยู่หลายสถาบัน
ค่ะ
<laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้นะ นะฮะ
<laughs> แสดงว่าได้ความรู้จากหลายที่เลยนะคะ
จากหลายที่ฮะจากหลายที่
ค่ะ
แล้วคำว่าวรรณรูปนี่จริงๆตอนที่ผมเริ่มทำจริงๆนั่น ผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวขอฝากเป็น ความรู้ในเชิงวิชาการนิดหนึ่งนะฮะ ยังมีนักวิชาการที่ยังได้ข้อมูลไม่ค่อยสมบูรณ์
อืม
นะฮะซึ่ง ในตำราบางเล่มในหนังสือบางเล่มหรืออาจารย์บางท่านที่สอนภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าวรรณรูปเนี่ย ทางฝรั่งตะวันตกทำขึ้นมาก่อน
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วถ้าเราย้อนมาที่ภาคอีสานบ้านผม
ค่ะ
นะฮะเราจะรู้เลยว่า คุณปู่คุณตา คุณทวดของเรา ทำเรื่องนี้มานับร้อยปีผมอยากจะใช้คำว่านับพันปีนะฮะ
อืม อืม
ให้เราดูตรงที่ คนอีสานเขาใช้คำว่า ลูกผู้ชาย
ค่ะ
ถ้าขาไม่ลาย หลังไม่ลายแผ่นอกไม่ลาย
อืม
ไม่ใช่ชายชาตรี
ค่ะ
ลายนี่หมายถึงเขาสักยันต์
อืม
ไอตัวสักยันต์นั่นแหละคือวรรณรูป
อื
ของคนพื้นถิ่น
ม ค่ะ
ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน ทำกันมา ไม่ใช่100 ปีนะผมว่ามากกว่านั้นเพราะฉะนั้นจึงสรุปประเด็นตรงนี้ฝากไปถึงนักวิชาการด้วยว่า
อืม
ไม่ใช่ตะวันตก
ค่ะ
ก่อนหรือหลังนะฮะแต่ต้องมาศึกษา ภูมิปัญญาปู่ย่าตายายของเราภาคถิ่นอีสาน ทำวรรณรูปที่เป็นตัวยัน นะฮะทั้งภาษาทำภาษาขอม
อืม ค่ะ
มาหลายชั่วอายุคน
อย่างคำว่าเห็นแก่อย่าเห็นแก่ตัวนะคะซึ่งเราเห็นในหลายที่นอกเหนือจากภาพข้างหลังอาร์ตเนี่ยนะคะก็จะมีที่เป็นภาพนิ่งมีเป็นสติกเกอร์มีบางคนเนี่ยเอาไปแปะไว้บนรถด้วยนะคะบางที่ก็แปะตามกำแพงนะคะคือสติกเกอร์เนี่ยฮิตมากนะคะเรามีภาพที่เราเก็บมาเป็นภาพนิ่งนะคะหลากหลายภาพเกี่ยวกับรูปคำว่าอย่าเห็นแก่ตัวเนี่ยนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นอยู่ถ้าเกิดว่าไปตามร้านขายสติกเกอร์นะคะแล้วถามหาคำว่าอย่าเห็นแก่ตัวมีไหม
ครับผม ครับ
ก็ มีใช่ไหมคะล่าสุดนี่อาจารย์ก็ได้ไปถามมา
โอ้โห ล่าสุดนะฮะหรือว่าก่อนล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ผมเข้าขณะที่ผมเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำของสถานีรถหรือบขส.เนี่ย
ค่ะ
ตกใจเลยฮะมันติดอยู่ที่ประตูห้องส้วม
อืม
ทั้งอย่าเห็นแก่ตัวทั้งมีสติอย่าเผลอ
ค่ะ
แล้วคนที่เข้าออกก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงไปยังไงแล้วเมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่นะฮะผม
อ่า
อยู่ตรงกันข้ามกับหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ค่ะ
เห็นรถเข็นที่เขาขายสติกเกอร์น่ะ ผมมองไปเห็น สติกเกอร์อย่าเห็นแก่ตัว
อืม
ผมก็เข้าไปถามหนุ่มคนขายว่าลูกไอ้นี่เธอได้มายังไงเขาบอกว่ามีคนเอามาส่ง
ค่ะ
แล้วเธอรู้ไหมว่าภาพนี้มันมายังไงไม่ทราบครับแล้วเธอขายแผ่นเท่าไหร่20 บาทครับ
แล้วอาจารย์ได้ซื้อมาไหมคะ
ผมถามว่า เอามาขายนี่นานหรือยังลูกเขาบอกว่านานแล้ว แต่ผมก็ไม่บอกว่ามาจากไหนยังไงนะฮะ
แสดงว่ากว่า 30 ปีมานี้ที่มีการผลิตซ้ำนะคะใช้คำว่าผลิตซ้ำผลงานของอาจารย์นะคะ
ผลิตซ้ำ ครับผม
ในรูปแบบของสติกเกอร์อยู่ที่ใดก็ตามคืออาจารย์ก็ไม่เคยได้ค่าลิขสิทธิ์เลย
ไม่เลยครับตรงนั้นไม่อยู่ในใจไม่อยู่ในความรู้สึกเลยผมต้องการจะนำเผยแผ่หรือเผยแพร่คำสอนของหลวงปู่พุทธทาส
ค่ะ อืม
คือช่วงนั้นท่านพูด ปัญหาหรือวิกฤตของสังคมของโลกเนี่ย มันมาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษยชาติ
ค่ะ
ท่านมีวาทกรรมซึ่งฟังแล้วมันโดนนะฮะแรงแต่ชัดเจนมาก ท่านพูดคำว่า ความเห็นแก่ตัวคือบิดาของความชั่วทั้งปวง
อืม
พูดง่ายๆว่าเป็นพ่อของความชั่วทั้งปวงความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันรุนแรงปัญหาของมนุษย์ไม่ว่ามุมโลกไหน แม้กระทั่งว่าปัญหาบนสวรรค์
ค่ะ
ที่เทวดารบกันนั้น สาวดูไปเถอะก็จะเห็นว่ามันมาจาก ที่
คำนี้แหละ
คำนี้นะความเห็นแก่ตัวที่มันก่อ ตัวขึ้นมาในจิตใจของผู้คนตรงนี้พอผมได้ฟังคำสอนนี้นะฮะเมื่อ30กว่าปีผมก็เลยคิดว่าทำยังไงนะจะเอาศิลปะเนี่ยมารับใช้คำสอนอันเฉียบขาดแล้วก็มีประโยชน์อันมหาศาลนี้ได้
ค่ะ
วันหนึ่งผมเดินทางไปอยู่เกาะสมุยนะฮะโดยภาระหน้าที่ซึ่งบวชไปตอนนั้นไปอยู่เกาะสมุยนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปก็นึกเรื่องนี้พอดีวันหนึ่งก็เป็นช่วงหลังจากช่วงหลังเที่ยงผมก็ได้ช็อกขึ้นมาก็มาร่างบนกระดานดำน้ำตาคลอครับคุณอาร์ตเมื่อภาพนี้มันเสร็จออกมาภายใน30นาที
อืม ค่ะ อืม
ผมคิดจะสร้างภาพนี้มาหรือจะทำภาพนี้มาร่วม2 ปี
ค่ะ
แต่วันนั้นมันออกมา
ภายใน30 นาทีเท่านั้นเอง
30 นาทีนี่แหละเวลามันออกน้ำตาคลอเลย
อื ม ค่ะ
นะฮะ
เวลาสร้างสรรค์งานแบบนี้ที่เรียกว่าวรรณรูปนะคะเราเริ่มต้นจากอะไรก่อนคะอาจารย์หมายถึงว่าเรามีข้อความสั้นๆที่อยากจะสื่อสารหรือว่าเรามีรูปที่อยากจะนำข้อความเนี่ยไปใส่ในรูปนั้น
ครับ ฮะโอเคครับเวลาเราไม่พอแต่ผมก็จะให้ย่อๆเป็นบางตัวอย่าง
ค่ะ
บางภาพผมคิดค้างอยู่ในสมองนับ10 ปี
อืม
แต่หาเลือกตัวอักษร ที่จะมาทำเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้
ค่ะ
คิดอยู่เป็น10 ปียกตัวอย่างนะครับ อย่างคำว่าอตมยตา
อืม
ซึ่งภาพเนี้ยผมคิดมานาน
ค่ะ
และภาพที่ชัดที่สุดคือภาพหลวงปู่พุทธทาส อริยะพุทธทาสซึ่งมีอยู่ในหนังสือเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดร่วม10 ปี จะเอาตัวอะไรมาเป็นศีรษะของท่านเพราะว่า
อืม
คำบางคำตัวอักษรบางตัวมันเป็นตัวตายซึ่งไม่สามารถเอามาทำได้เอามาทำใบหน้าคนได้
ค่ะ ตัวตายยังไงคะอาจารย์ช่วยอธิบาย
ตัวตายหมายความว่าเช่นอย่างตัวพอพานเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีวิธีที่จะเอามาทำรูปหน้าคนได้
อื
ที่จะทำได้ก็พวกที่มันมีหาง
ม
เช่นออ่างสอเสือลอลิงเป็นต้น
อ๋อ ค่ะ คือเราต้องรู้จักลักษณะของตัวอักษรเป็นอย่างดีด้วยอืม
ต้องเลือกตัวอักษรที่มันจะมา ทำเป็นรูปหน้าคนได้นี่นะฮะ อย่างคำว่าอยู่อย่างเงี้ยนะฮะกว่าจะได้คำนี้ออกมาก็ต้องเลือกแล้วเลือกอีก
ค่ะ ค่ะความว่าอยู่เนี่ยอยู่บนศีรษะ
ใช่
นะคะ
แล้วเอาตัวไหนล่ะถ้าเป็นตัวมอม้าได้ไหมไม่ได้เลยครับ
อื
ก็ต้องเลือกตัวตรงนี้แหละคือช่วงที่ใช้เวลานานที่สุด
ม ค่ะ
ร่วม10 ปีในที่สุดคำว่าอริยพุทธทาสก็ออกมาปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะฮะ
ค่ะวรรณรูปไทย
วรรณรูปไทยนะฮะซึ่งสุขภาพใจเขาสงเคราะห์เขาอนุเคราะห์ให้เป็นหนังสือออกมานะฮะนี่แหละคือวิธีการตอนนี้บางภาพยังค้างอยู่
ค่ะ อ๋อยังมีคิดอยู่เรื่อย
ยังเป็นโจทย์ที่ซึ่งค้างอยู่ในสมองอยู่นะฮะ
ๆค่ะที่น่าสนใจคือว่าหลังๆเนี่ยนะคะคืออาจารย์เนี่ยก็คือใช้เวลา ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ในการสร้างสรรค์
ครับ
งานเหล่านี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะข้อความที่เป็นเกี่ยวกับธรรมะเท่านั้นนะคะแต่เป็นข้อความอื่นๆที่ปรากฏอยู่ในรูปแบบที่เป็นคำสอนหรือคำสะกิดใจบางอย่างนะคะ
ใช่
อาร์ตขออนุญาตแล้วกันนะคะเป็นเฉพาะบางภาพนะคะที่เรามีอยู่นะคะตอนนี้ก็คือ อย่างเช่นอันนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
<laughs>
ที่ หนังสือเล่มนี้วรรณรูปไทยนะคะ เขียนคำว่าอันมั่นใจว่าทุกคนอ่านได้การศึกษาแต่ว่าไปอยู่ในตัวสุนัข
แล้วเป็นสุนัขที่ไม่มีหาง
อันนี้ต้องการ นั่นสิคะ <laughs> สุนัขหางด้วนซะด้วยค่ะ
<laughs> ครับผม
ต้องการสื่อสารว่า
ตรงนี้ก็เป็นคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสอีกแหละนะฮะคือท่านพูดเรื่องการศึกษาของโลกที่มันล้มเหลว
ค่ะ
ที่ใช้คำว่าล้มเหลวเนี่ยเพราะว่าการศึกษามันไม่สามารถจะนำพา ผู้คนเนี่ยให้ไปถึงความหมายของสมบูรณ์คำว่าแห่งคำว่าเป็นมนุษย์ได้
ค่ะ
มนุษย์หมายถึงผู้มีใจสูงคนก็หมายถึงคนที่ดิ้นรนกระเสือกกระสนหากินอยู่ธรรมดานี่แหละทีนี้การศึกษาไม่ได้ช่วยไปตรงนั้นเพราะเราไปตัดศีลธรรมออกจากระบบการศึกษา ไอ้ที่สุนัขไม่มีหางเนี่ยตรงนั้นน่ะหมายถึงว่า
อืม
ศีลธรรมขาดออกไป
ค่ะ
ตราบใดที่สุนัขยังไม่ถูกต่อหางสังคมก็จะต้องเจอวิกฤตอยู่อย่างนี้
อืม
วันนั้นผมดูทีวีไม่น่าเชื่อนะว่าสถิติออกมาแบบน่าใจหายประเทศอังกฤษเรายอมรับไหมว่าเป็นประเทศที่
ค่ะ
อารยะ
ใช่ค่ะ
การศึกษาสูงแต่ปรากฏว่าอังกฤษกับญี่ปุ่นสถิติวัยรุ่นฆ่าตัวตายมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนั่นมันหมายถึงอะไรมันเป็นคำตอบแล้วนะฮะว่านั่นเพราะการศึกษามาหางด้วนและประเทศไทยเราก็ไปรับการศึกษาจากโน้นมา
อืม อืม
เราจึง มองไม่เห็นแทบจะมองไม่เห็นว่า ปัญหาวัยรุ่นที่เกิดอยู่ตอนนี้เราจะแก้ไขจะเยียวยาอย่างไรเพราะการศึกษามันเป็นการศึกษาแบบที่หลวงปู่พุทธทาสใช้คำหนักๆเพื่อจะกระตุ้นกระตุกให้คนได้มาสำนึกว่าการศึกษาต้องเอาศีลธรรมมาต่อเข้าเอามาต่อหางสุนัข
ค่ะ
ภาพนี้จะเกิด
นอกเหนือจากข้อความธรรมะแล้วนะคะยังมีหลากหลายข้อความค่ะที่สามารถกระตุกความคิดด้วยใช้พลัง <laughs> ของตัวอักษรแล้วก็รูปภาพนะคะที่สำคัญค่ะมีการจัดงานนะคะที่นำศิลปะเนี่ยแหละค่ะผ่านเรื่องราวของปรัชญาแล้วก็ธรรมะเข้าสู่เยาวชนแล้วก็วัยรุ่นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อในศิลสโมสรค่ะ คุณผู้ชมคะศิลสโมสรวันนี้นะคะอยู่กับศิลปินที่สร้างสรรค์งานวรรณรูปนะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นทั้งศิลปินดีเด่นศิลปินพื้นบ้านอีสานศิลปินมรดกอีสานสาขาวรรณศิลป์นะคะศิลปินท่านนี้ค่ะมีนามปากกาว่าทยาลุศิลปินสิ้นชาติเมื่อช่วงที่แล้วเรายังไม่ได้คุยกันประเด็นนี้เลยว่าหนึ่งทำไมใช้นามปากกาทยาลุแล้วก็ทำไมมีเติมเข้ามาว่าศิลปินสิ้นชาติ
ครับ พอดีเลยนะฮะคำนี้ความจริงก็มีคน ไต่ถามกันพอสมควรและก็ถูกอธิบายมาอยู่หลายงานนะฮะก็เลยถือโอกาส
ค่ะ
พูดซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ความจริงแล้วนามปากกานี่ผมก็ใช้ไปตาม เรื่องราวหรือเนื้อหาของงานเขียนนะฮะ วรรณกรรมนี่ผมก็เดินบนถนนสายนี้มา30กว่าปีเขียนทั้งเรื่องสั้นบทกวีแล้วก็นิยายนะฮะเขียนมาทีนี้ถ้าเขียนเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ค่ะ
ก็จะใช้เรา
อ่า
มหาราษฎร
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
อันนี้หลายคนอาจจะคุ้นกันอยู่นะคะ
อาจจะคุ้นกันอยู่ทีนี้ช่วงหลังมาก็มาเขียนงานเกี่ยวกับปรัชญาศาสนานะฮะก็เลยใช้นามปากกาว่าทยาลุทยาลุนี่ก็เป็นภาษาบาลีนะฮะมีในพจนานุกรมไทยเรานี่แหละ แปลง่ายๆว่ามีความเอ็นดู นะฮะมีความเอ็นดู
อืม ค่ะ
คือพอได้สัมผัส กับมนุษย์ ที่เขากำลังเผชิญกับปัญหา จิตใจมันมักจะทนไม่ได้ที่จะนิ่งเฉยอยู่ ก็ทนไม่ได้ที่จะนิ่งอยู่จึงจำเป็นต้องเข้าไปหาอย่างน้อยๆก็สัก 2-3 คำ ที่ช่วยซับน้ำตาและก็ลูบหลังเขาได้ ทำอย่างนี้อยู่มาช่วงหนึ่งก็เลยเลือกนามปากกานี้ได้
ค่ะ
ก็คิดขึ้นมาตามภาษาคนที่คิดอะไรได้ประมาณผมนี่แหละนะ
แล้วต่อด้วยคำว่าศิลปินสิ้นชาติ
คำว่าเป็นศิลปินสิ้นชาติในตรงนี้ผมต้องการให้แรงหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ก็ความจริงแล้วศิลปินนี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอาชีพอื่นหรอกฮะก็เหมือนชาวไร่ชาวนา คนทำความสะอาดถนนหรือคนที่มีอะไรขายอยู่ตามฟุตบาทก็ไม่ได้ต่างกันศิลปินก็คือชีวิตหนึ่งซึ่งจะต้องเผชิญกับปัญหาทีนี้เมื่อศิลปินดิ้นรนที่จะให้ตัวเองรอดจากการบีบคั้นของกิเลสตัณหาอุปทานมันก็จำเป็นจะต้องสิ้นชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมจึงเขียนเป็นกลอนประจำแล้วก็ตัวเองก็จำได้อยู่นะฮะศิลปิน
ค่ะ
ไม่สิ้นชาติไม่อาจสุข ต้องเวียนว่ายตะกายทุกข์ในสังสาร จำทนแบก อัตตา พาสมสาร ถูกตัณหาอุปาทานคอยลงทัน ศิลปิน ต้องสิ้นภพจบสิ้นชาติ จึงจะมีโอกาสพบสุขสันต์ มีชีวิตสงบเย็นเป็นนิรันดร์ ได้นิพพานเป็นรางวัลประดับใจ
อืม
ได้รางวัลนิพพานอวอร์ด ยอดรางวัล
อืมอันนี้คือเป้าหมายสูงสุด
เป้าหมายสูงสุด
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่านอกเหนือจากเรื่องราวของธรรมะนะคะที่อาจารย์ได้สื่อสารแล้วนะคะก็มีเรื่องราวอื่นๆอย่างเรื่องราวง่ายๆนะคะอย่างเช่นอันนี้ค่ะอย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่กินแล้วก็อยู่ในรูปแน่นอนทุกคนก็ต้องรู้ว่าต้องอยู่ในรูปคนอ้วน <laughs> นะคะแล้วก็มีคำกลอน
มีคำกลอนนะ
คือใช้ทั้งรูปนะคะแล้วก็ใช้ทั้งตัวอักษรแล้วก็ใช้วรรณรูปด้วยนะคะทีนี้เวลาที่เราเห็นคำกลอนต่างๆแน่นอนก็จะใช้พลังของตัวอักษรเนี่ยแหละในการสื่อสารถ้าเราเห็นรูปนะคะก็เห็นว่าศิลปินเนี่ยต้องการสื่อสารด้วยการใช้รูปวาดแต่ทีนี้พอเป็นทั้งตัวอักษรและเป็นทั้งรูปวาดเนี่ยจะมีพลังมากกว่าไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะไม่มากก็น้อยอย่างน้อยๆก็พอเราดูภาพแล้วก็มาขยายความแทนที่เราจะเขียนเป็นร้อยแก้ว
ค่ะ
พอมาทำเป็นร้อยกรองมันก็มีความไพเราะมีความงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะผมจึงใช้ตรงนี้แล้วก็ พอเป็นร้อยกรอง เด็กๆก็จำง่าย
อืม
อย่างแม่ลูกผูกพันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามีเด็กหลายคนท่องกลอนสองบทนี้ได้ นะฮะแล้วก็ติดปากเวลาผมไปจัดนิทรรศการที่ไหนเนี่ยเด็กเขาก็จะมักจะนำภาพนี้ แล้วก็กลอนสองบทเนี่ยนะฮะเอามาใช้
อืม
เพื่อจะสื่อว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับผู้ ที่เป็นแม่ผู้ให้ผู้เป็นผู้บังเกิดเกล้านะอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลอนบทนี้
อาจารย์ได้มีส่วนร่วมในค่ายที่นำศิลปะนะคะสื่อสารแล้วก็ใช้ข้อความสั้นๆเนี่ยแหละซึ่งเป็นข้อความทางปรัชญาเอ่ยข้อความทางธรรมะเลยนะคะหรือว่าข้อความที่กระตุกให้คิดนะคะนี่ก็คือตัวอย่างงานที่อาจารย์ไปจัดนะคะ
ครับ ช่วงหลังนี่จะเป็นงานที่ผมไปเข้าค่ายนะฮะตามโรงเรียนต่างๆอย่างโรงเรียนพลทันเจริญวิทย์นะฮะที่อำเภอคำเขื่อนแก้วเนี่ย
ค่ะ
ผมไปเข้าค่ายที่นั่น3 วันกับ2 คืน มีนักเรียน ระดับมัธยมนะฮะหลายร้อยคนเข้าค่ายที่นั่นตรงนี้ผมต้องการจะสร้างมิติใหม่ มันมีปัญหามันมีประเด็นที่พูดกันยังไม่จบสิ้นว่า ศิลปินเมื่อสร้างสรรงานขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่มีที่จะไปแสดงภาพไปแสดงงานผมบอกว่าลองเปลี่ยนความคิดใหม่สิ
อืม
ถ่ายหรือปรับภาพของคุณน่ะให้มาเป็นไวนิล
ค่ะ
ของผมนะฮะจำนวนที่ผมเอาไปเนี่ยเกือบ90ภาพ
อืม
ขอให้มีต้นไม้เถอะครับให้มีเสาโรงเรียนเถอะครับเอาลวดขึงแล้วภาพแขวน
ค่ะสามารถ
นี่คือแกลเลอรี่ นี่คือ พิพิธภัณฑ์
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ครับแล้วทีนี้อย่างในภาพที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
มันขนลุกเลยฮะพอไปเห็นภาพเหล่านั้นเด็กจำนวน 200-300 คน
อืม
ดู
ค่ะ
กันเป็นแถวให้ความสนใจแล้วก็ไอ้ที่เขาจัดกันอยู่หลายๆแห่งอันนี้ไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยสถานที่
ค่ะ
บางแห่งอ่ะนะฮะพอประกาศออกมาแล้วมีคนไป 40-50 คนแต่ของผมบางแห่งเนี่ย300ได้แย่งกันดูตรงนี้นะฮะผมอยากจะเปิดมิติตรงนี้
อืม อยากจะสื่อสารให้วัยรุ่นแล้วก็คนรุ่นใหม่ด้วยได้เข้าถึงข้อความสั้นๆตรงนี้นะคะซึ่งเป็นข้อความที่เป็นปรัชญาที่กระตุกให้ได้คิดนะคะอันนี้เป็นจดหมายนะคะที่มีน้องที่ได้มีโอกาสไปร่วมกับค่ายแล้วก็เขียนถึงอาจารย์ซึ่งเรียกว่าคุณลุงนะคะบอกว่ากราบเท้าคุณลุงเจริญที่เคารพในวันที่เข้าค่ายศิลปะธรรมะหนูได้รับความรู้จากคุณลุงมากมายรู้ไหมคะภาพวรรณรูปของคุณลุงโดนใจวัยรุ่นมากเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับ
<laughs> เช่นวรรณรูปเกิดมาทำไมการศึกษาหมาหางด้วนมีสติอย่าเผลอนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างสั้นๆที่ให้เห็นแหละว่าสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจในการที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะกับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่อยากจะเข้าถึงตรงนี้ด้วยนะคะภาพที่อยู่ข้างหลังที่เราเห็นตั้งแต่เปิดรายการมาจริงๆมีพัฒนาการ
ครับ
ของการสร้างสรรค์งานวรรณรูปนะคะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังสั้นๆนิดหนึ่ง
ฮะนี่คือพัฒนาการนะอันนี้ที่เรียงเป็นลำดับอยู่ตรงนี้อย่าเห็นแก่ตัวคือภาพแรก
ค่ะ
ของชีวิตนะฮะต่อมาก็พัฒนามาเป็นตั้งสติแก้ปัญหามีสติอย่าเผลอนะฮะแล้วก็อยู่กับสติ สุดท้ายล่าสุด
ค่ะ
นะฮะวรรณรูปที่เขียนตอนนั้นนะฮะก็คืออตมยตา พออตมยตาขึ้นมาแล้วนะมันหมายถึงว่างานวรรณรูปผมได้จบลงแล้ว
อืม
เพราะไม่มีอะไรจะเขียนต่อจากอตมยตาอีกแล้ว
แสดงว่าจะไม่เขียนอีกแล้ว
ในรูปของเชิงธรรมะขั้นลึกๆไม่มีอะไรจะเขียนอีกแล้วเพราะว่าอตมยตามันหมายถึงนิพพาน
ค่ะ อืม
ผู้ที่เข้าถึงอตมยตาหมายถึงอตมโย
ค่ะ
อตมโยหมายถึงอรหันต์ ธรรมะมันจบลงตรงนี้
ค่ะ
นะฮะจบลงตรงนี้
แต่ว่าข้อความอื่นๆยังสื่อสารต่อ
ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่จะไม่เป็นทางการจะไม่เป็นรูปเล่มได้อีกนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจากอย่าเห็นแก่ตัวจบลงที่อตมยตาทั้งหมดนี้ที่ผมทำมาเนี่ยมัน
อืม
100 กว่าชิ้นนะฮะ
ค่ะ
100 กว่าชิ้นวรรณรูป
แต่ตอนนี้เวลาที่อยู่บ้านที่มหาสารคามนะคะ <laughs> ยังทำอะไรอยู่บ้างเพราะว่าต้องเรียนคุณผู้ชมนะคะว่าอาจารย์อายุ 65 ปีแล้วแต่ว่า <laughs> ความจำยังดีแล้วก็แข็งแรงอย่างวันนี้เนี่ยเดินทางมาก็เดินทางมาคนเดียว นะคะแล้วก็มีแบบขนข้าวขนของอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะคะการทำงานศิลปะนะคะแล้วการได้เขียนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้เรายังแข็งแรงอยู่ยังมีสติอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
เพราะว่าภาพทุกภาพ มันคือวิถีชีวิตของผมที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ
ภาพแต่ละภาพที่สร้างขึ้นมาเนี่ยผมอยากจะใช้คำนี้ว่าไม่ใช่จินตนาการ ตอนนี้จินตนาการกำลังเป็นพระเอก ของทุกวงการแต่ของผมมันเป็นภาวิตญาณ
ค่ะ
มันลึกลงไปกว่าจินตนาการจินตนาการคือคิดแล้วก็ทำเป็นจินตภาพพอคิดแล้วก็เกิดภาพที่เกิดจากความคิดแต่บางภาพของผมเนี่ยมันมาจากภาวิตญาณคือผ่านการทำภาวนาตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นภาพแต่ละภาพแต่ละภาพเนี่ยมันจะต้องผ่านการที่ผมมาโยนิโสมนสิการ
อืม
ได้รับผลของธรรมะในระดับใดระดับหนึ่งก่อนมันจึงตกผลึกแล้วก็นำออกมาเป็นภาพนะฮะนี่คือวิถีที่ผมทำอยู่เพราะฉะนั้นภาพแต่ละภาพนี่คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผมเพื่อจะให้เดินทางไปถึงสิ่งที่ผมต้องการจะไปถึงซึ่งคืออะไรเอาว่ากันอีกวันหลัง
อืม ค่ะทีนี้อย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะสร้างสรรค์งานแบบวรรณรูปบ้างหรืออยากที่จะติดตามผลงานของอาจารย์ จะติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
อ๋อก็คงติดต่อไปที่บ้านนะฮะทีนี้ถ้าผมไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพโรงเรียนใดสถาบันใดอยากจะให้ผมไปให้ความรู้กับเด็กยินดีมากครับ
ค่ะ อืม
หมายถึงทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ถ้าพอไปได้ไปครับเพราะว่าต้องการอยากจะให้ศิลปะแขนงเนี่ยมันเข้าไปถึงผู้คนเพื่อจะได้เยียวยาสังคมได้อย่างที่หลายคนกำลังพูดถึงการเยียวยาสังคม
ค่ะเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจนะคะของศิลปินท่านนี้ค่ะที่ใช้วิธีการสร้างสรรค์แบบวรรณรูปนะคะสื่อสารข้อความทางปรัชญาแล้วก็ธรรมะนะคะซึ่งทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นอย่างน้อยค่ะก็ได้กระตุกความคิดนะคะแล้วก็กระตุ้นสิ่งที่เรารู้สึกอยู่นะคะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เจริญมากขอบคุณนะคะ
ครับผมยินดี
ค่ะนี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรค่ะผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนติดต่อได้ที่เบอร์ 02 790 2625-7 หรือที่ artclub@thaipbs.or.th ค่ะหรือสมัครสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ Art เว้นวรรค Club วรรคไทย PBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ